สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาสัมผัส กับการปลูกนะครับผักสลัดนะครับทุกๆประเภทครับพี่น้อง ทุกประเภท พิกัดอยู่บ้านดอนกลางตำบลศรีไข่ หรือว่าตำบลถาดอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เป็นพืชผัก ที่ปลูกได้ใช้ สถานที่แค่นิดเดียวแต่สามารถที่จะปลูกได้ไม่ต้องอาศัยดินต่างๆเลยนะครับ แค่ยกพื้นขึ้นนะครับ แล้วก็มีภาชนะต่างๆก็สามารถปลูกได้เลยครับ ไปเบิ่งนำกันครับ มาแล้วมาแล้วนี่มาชมบรรยากาศครับพี่น้อง ของผักสลัดต่างๆทุกๆประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น green oak นี่นะครับ green oak นะครับ มี green oak มี red oak นะครับเป็นมี red oak นำ มี butterhead นะครับมี Great Coral นะครับมี green cos นี่ มี Red Batavia นะครับต่างๆ green coral นะครับนี่ เยอะแยะมากมายครับเป็นการ ปลูกผักสลัดประเภทผักสลัด ที่ให้คุณค่าทางอาหารต่างๆ แล้วก็ปลูกง่ายครับพี่น้องบ่ได้ปลูกใส่ดิน นะครับยกพื้นขึ้นสูงสักประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็อุปกรณ์ในการปลูกของเพิ่นก็เป็นการใส่โฟมนะครับเป็นกล่องโฟม นะครับลงด้วย นะครับพลาสติกถุง นะครับสีดำเพื่อรองรับกับ น้ำนะครับ นะครับความสูงของ โฟมก็ประมาณสิบ ถึงสิบห้าเซนสูงสุดก็ ยี่สิบเซนครับพี่น้อง เพิ่นก็มีสูตร ของการขยายพันธุ์สูตรของยาต่างๆซึ่งบ่มีผลข้างเคียงนะครับเป็นปุ๋ยเฉพาะผักสลัดอย่างเดียว นะครับผสมใส่อยู่กับน้ำนะครับแล้วก็ กรีนโอ๊กหรือว่าผักสลัดประเภทต่างๆก็จะออกมานี่ครับแบบสวยงามเลยครับพี่น้องแบบสวยงามเลย นี่นี่ นี่นะครับผมนะครับ green cos นี่ green cos นะครับนี่สวยงามเหมือนกับผักกาดฮอเลยครับพี่น้อง นี่ มี green cos นะครับมี red cos นะครับ นี่ พวกผักต่างๆก็สามารถปลูกได้เลยครับนะครับปลูกได้เลยนะครับ ไม่ได้ปลูกใส่ดินนะครับ บ่ได้ปลูกบนดินนะครับนี่สามารถ เอามาปรับปรับปรุง นะครับพิกัดอยู่บ้านดอนกลางตำบล ถาดอำเภอวารินครับนี่ ก็ให้เบิ่งบริเวณนะครับยกพื้นขึ้นบริเวณแค่บ่ถึง ยี่สิบตารางวานะครับ นะครับ บ่ บ่ถึงงานครับพี่น้อง ครึ่งงาน ก็สามารถปลูกผักและก็เป็นพืชที่สามารถเอาไปขายได้เลย เพราะว่าตลาดกำลังต้องการครับพี่น้อง นี่คือผักสลัดไม่ว่าจะเป็น Green Oak ไม่ว่าจะเป็น Red Oak ไม่ว่าจะเป็น Butterhead บ่ว่าจะเป็น Green Cos บ่ว่าสิเป็น mini cos นี่ครับ คือผักกาด ผักกาดขาว บ่ว่าจะเป็น Red Coral นะครับ นะครับ Green Coral นะครับ Green Coral นะครับ Red Butterfly นะครับ นี่คือนะครับ ผักสลัดประเภทต่างๆครับพี่น้อง ประเภทต่างๆ ที่เขาทำได้แค่มีพื้นที่นิดเดียวนะครับ บ่ต้องใส่ดินนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยดินนะครับ นะครับ เขาจะมีปุ๋ยเร่งนะครับ นะครับ แล้วก็ยกพื้นขึ้นสูงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็ด ไม่ให้สิ่งต่างๆมาทำให้ผักได้รับผลเสียหายครับ นี่ครับ ประโยชน์และสรรพคุณก็มีคือกันครับพี่น้องนะครับ ของผักสลัดนะครับ ของ Green Oak Red Oak นะครับ บำรุงประสาทและกล้ามเนื้อ เพิ่นว่าช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ป้องกันโรคปากนกกระจอกก็ได้เลยครับพี่น้อง ป้องกันโรคหวัด บำรุงสายตา มีกากใยอาหารช่วยในการขับย่อยได้ง่ายมากที่สุดเลย ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ นี่ แล้วก็เป็นแหล่งวิตามินเคนะครับ กรีนโอ๊คอุดมไปด้วยวิตามินเค จึงช่วยให้เลือดแข็งตัวได้ดี อีกทั้งยังช่วยชะลอความเสื่อมของเส้นประสาทในสมอง ช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคความจำเสื่อมครับพี่น้อง นี่ นี่มาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์นำกันนี่ คือผักกาดห่อครับพี่น้อง นี่คือผักกาดห่อนี่ครับ mini mini cos green cos นะครับ นี่ สามารถปลูกผักปลูกหญ้าได้เลยครับ พิกัดอยู่บ้านโนนกลาง ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ พื้นที่เพิ่นแค่บ่ถึงครึ่งงานครับพี่น้องนะครับ และเขาก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ขึ้นชื่อผู้ใดจะนะครับ กินเนื้อย่างหมูกระทะนะครับ กินแจ่วฮ้อนนะครับ นี่กะสามารถเอาไปกินได้เลยนะครับ ให้คุณค่าทางโภชนาการ และก็ให้สรรพคุณต่างๆที่มหายศพาเที่ยวนำเสนอครับ นี่ได้เลยครับ คุณค่าทางโภชนาการของผักกรีนโอ๊คนะครับ ต่างๆนะครับ ให้พลังงาน ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับ บ่แม่นธรรมดาครับ มีใยอาหาร มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง จนถึงวิตามิน บี เก้า ครับพี่น้อง มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัสนะครับ มีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี ต่างๆเยอะแยะมากมาย นี่คือคุณค่าประโยชน์และสรรพคุณของ green oak นะครับ red oak แล้วก็พืชที่เป็นตระกูลสลัดนะครับ green cos นะครับนี่ green cos นี่เป็น green cos นี่สวยงามนะครับพี่น้อง butterhead นี่ครับเป็น butterhead นะครับเป็น butterhead ต่างๆหลายๆพันธุ์ครับพี่น้องให้คุณค่าให้โภชนาการกับทุกๆท่านนะครับผู้ใดที่กำลังจะมองหาในการลงทุนต่อยอดนะครับในด้านการเกษตรกะทางเลือกหนึ่งนะครับลองมาฝึกนะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ได้นะครับพิกัดอยู่บ้านดอนกลางตำบลธาตุอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องนะครับสามารถไปศึกษาได้เลยนี่ครับ butterhead โอ้ยสวยงามครับเป็นผักสลัดตระกูล butterhead นะครับมีแบบ green cos นะครับ green coral ก็มีนะครับ green oak นะครับ green oak ก็มี red oak ก็มีนะครับ green oak ก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นเป็นสีเขียวนี่คือเป็นนะครับผักสลัดที่กำลังจะเติบโตนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็สามารถปลูกผักต่างๆได้เลยครับนี่ปลูกขึ้นช่ายก็ได้นะครับปลูกผักชีก็ได้หัวหอมก็ได้หรือผักต่างๆก็ได้เลยครับพี่น้องนี่สามารถปรับเอาเข้าได้กับสภาพที่สามารถที่เรามีอุปกรณ์อยู่ครับเฮ็ดแบบง่ายทำแบบง่ายนะครับแค่มีกล่องโฟมนะครับมีผ้ายางพลาสติกสีดำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันออกนะครับนี่แล้วก็มีปุ๋ยนะครับสูตรของการนะครับปลูกนะครับผักสลัดนะครับไม่ว่าจะเป็น green oak red oak นะครับ butterhead นะครับ green cos mini cos นะครับ red coral green coral นะครับ red Batavia นี่สวยงามมากมายครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยวกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆจากช่องมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาสัมผัสกับผักสลัดประเภทต่างๆให้พี่น้องที่มีช่องทางในการทำธุรกิจก็ว่าได้ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับมหายศพาเที่ยวนะครับขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ